เห็นรถ Benz E-Class นะครับ แต่ง เอ เอ็ม จี ครบมาจากโรงงานทั้งคันอย่างนี้ ป้ายแดงเนี่ย สี่ ล้านกว่าบาทนะครับ แต่คุณเชื่อไหมวันนี้ผมขายเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ผมมีรายละเอียดการซ่อมบำรุงมาให้ครบถ้วนนะครับ ถ้าใครสนใจกำลังมองหารถเบนซ์รุ่นนี้ไว้ใช้อยู่ ผมบอกเลยว่าราคาดีโคตรๆนะครับ ไปดูกัน เขาบอกนะครับว่าตัว Benz E สามร้อย BlueTEC Hybrid เอ เอ็ม จี รุ่นนี้นะครับโฉม ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง เนี่ยเป็นรุ่นปราบเซียน ผมบอกเลยนะว่าเพราะคุณเนี่ยไม่เจอเซียนตัวจริงในการซ่อมนะ ผมอ่ะทำให้จนจบแล้วนะครับ คันนี้เนี่ยผมกล้าการันตีว่าพร้อมใช้งานจริงๆนะฮะ และตัวแบตเตอรี่เนี่ยผมได้กระทำการเช็คมาแล้วเพราะลูกค้านะครับมีการไปเปลี่ยน แบตเตอรี่ไฮบริดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวแบตเนี่ย โมดูลกี่โมดูล ยี่สิบ เซลล์ผมเช็คมานะครับ ค่าเฉลี่ยเท่ากันหมดทุกทุกตัวนะฮะ ดังนั้นเนี่ยคุณซื้อไปสบายใจได้นะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ สวยๆหล่อๆอย่างนี้นะฮะ ตัว เอ เอ็ม จี รอบคันของแท้จากโรงงานนะ อย่างที่บอกว่าป้ายแดงสี่ล้านกว่าบาทนะครับ เขาก็เลยต้องจัดเต็มกันนิดหนึ่งนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวโคมไฟหน้านะครับ ที่เป็นตัว แอล อี ดี Intelligent ของตัว Mercedes-Benz ตัวนี้นะฮะ ตัวไฟหน้านะครับเขาจะเลี้ยวตามพวงมาลัยได้นะครับ แล้วก็มี แอล อี ดี Daylight นะครับ วิ่งอย่างนี้สวยๆเลยนะฮะ โคมไฟหน้าชุดนี้สวยจริงๆ กระจังหน้าแบบ เอ เอ็ม จี นะครับ จะเป็นดาวฝังอย่างนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ ไม่ได้เป็นดาวลอยให้ดูแก่อะไรนะฮะ แล้วก็กันชน เอ เอ็ม จี รอบคันมาแล้ว มีโครเมียมตัดด้านล่างสวยๆอย่างนี้ มี park sensor รอบคันสวยๆเลยนะฮะ มาต่อกันที่ข้างๆนะครับ คุณจะเจออะไร คุณจะเจอลายล้อแม็ก เอ เอ็ม จี แบบ ห้า ก้านคู่สวยๆ อย่างนี้นะครับ ขอบ สิบแปด แถมคันนี้เนี่ยใส่ยาง Michelin Pilot Sport ห้า นะครับ ยางเนี่ยหนาๆใหม่ๆเลยนะครับ ด้านหน้านี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ อายุการใช้งานของยางยังไม่เยอะแน่นอนนะครับ คุณมาดูความหนาของยางได้ว่าใช้ได้อีกยาวนะครับ มาดูด้านข้าง เอ๊ะ เห็นอะไรสังเกตอะไรไหม ว่าตัวนี้เขาครับให้หลังคา panoramic glass roof มาเรียบร้อยนะครับ หลังคาเปิดปิดไฟฟ้านะครับ นั่งในรถเนี่ยโปร่งโล่งสบายนะ นั่งหลังดูแล้วไม่อึดอัดเดินทางไกลนี่เด็กๆยิ่งชอบเลยนะครับ ไปดูกันต่อด้านท้าย นี่ อี สามร้อย BlueTEC Hybrid เนี่ยผมบอกเลยนะ ชื่อนี้มีแต่คนกลัวนะครับ ตอนแรกผมก็กลัวเพราะผมซ่อมไม่เป็นนะฮะ แต่ว่าพอพอเจอช่างที่รู้ใจนะครับ ช่างที่ซ่อมเก่งนะครับ แก้ไขปัญหาได้ตรงจุด ผมกล้าพูดเลยว่าคันนี้มันแก้ได้ตรงจุดแน่นอนนะฮะ ตัวนี้นะได้อะไรมาได้ไฟท้ายชุดตัว แอล อี ดี สวยๆนะครับ สมกับเป็นตัว Minor Change นะฮะ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง เนี่ยจากเดิมที่มันเป็นตาสีดวงใช่ไหมฮะ แล้วมันเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นไฟรวม ตัวไฟท้ายก็เปลี่ยนเช่นกันเป็นเส้น แอล อี ดี สวยๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวไฟถอยอยู่ด้านล่างนะฮะ ตัวกันชน เอ เอ็ม จี มีมาให้ครบๆนะครับ ตัดเส้นโครเมียมยาวๆ ไปปลายท่อคู่แบบวงรีสไตล์ Mercedes-Benz จริงๆนะครับ แล้วก็มี Parking Sensor ให้รอบคันแล้วอย่างนี้นะครับอันนี้เพิ่มเติมมานะครับ โดยที่ว่ารถศูนย์จะได้กล้องถอยหลังมาแล้วเรียบร้อยนะครับ แถมตัวฝาท้ายเนี่ยให้ฝาท้ายไฟฟ้ามาจากโรงงานเลยนะครับ นี่เปิดเด้งขึ้นไป smooth smooth อย่างนี้นะครับ ถ้าอันไหนเด้งแรงเนี่ยแสดงว่าสปริงตัวนี้ของปลอมนะครับจงจำไว้นะว่าคันไหนนะเปิดมาโช้คเร่งชนหน้าเนี่ยอันนี้คือใช้ของปลอมแน่นอนนะฮะ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับมีปุ่มเปิดปิดนะครับ เนี่ยปุ่มปิดปุ่มล็อกได้หมดนะครับผมและนี่ผมให้ดูนะครับอะไรที่คันนี้ได้ทำมานะผมมีบิลมีใบเสร็จให้คุณดูได้ครบถ้วนนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวเอ่อตัววาล์วแบตเตอรี่ไฮบริดตัวน้ำยาแอร์หม้อน้ำแล้วคันนี้นะครับมีกับการเปลี่ยน O-ring มาทั้งรอบทั้งคันนะครับใช้ของแท้นะเนี่ยมีรายละเอียดให้หมดว่าเปลี่ยนตัวไหนบ้างนะคนซื้อใช้ต่อนะครับจะได้รู้นะครับว่าต้องทำอะไรต่อกับรถคันนี้ หรือตรงไหนจะได้ไม่ต้องโดนหลอกนะครับเนี่ยชุดคอยล์เย็นนะครับสำหรับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง เปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยของแท้นะครับกรองแอร์เพิ่มเติมมาเรียบร้อยนะชุดคอยล์เย็นชุดนี้เปลี่ยนใหม่ด้วยเช่นกันนะฮะตัวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะตัว blower air ปีกนกมีเนียมนะครับเปลี่ยนมาใหม่หมดนะฮะและยังรวมถึงอะไร ยังรวมถึงตัว ยางรองสปริงนะครับ ตัวยางกันกระแทกนะครับ เบ้าโช้คหน้านะครับ เปลี่ยนมาให้หมดนะฮะผมจะทุกอย่างนะ ผมจะให้อะไหล่ของเดิมไปกับคุณด้วยนะ คุณจะได้รู้ว่าเฮ้ยคันนี้มีการปรับเปลี่ยนมาแล้วจริง ๆ นะครับ มีการแก้ไขจุดที่มันเสียแล้วจริง ๆ ซื้อไปไม่ต้องทำเพิ่มนะอ่ะกดปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ นิ่มๆ smooth smooth อย่างนี้นะครับมามาดูกันที่ภายในนะ นี่ ภายในคันนี้นะครับเขาจะให้ภายในเป็นตัว สีแบบน้ำตาลแดงสวยๆ แบบนี้นะครับ ตัวท็อป เอ เอ็ม จี ก็ต้องให้ออปชันมาเต็มๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะไฟฟ้าพร้อม memory สามตำแหน่งนะฮะ ตัวเครื่องเสียง Harman Kardon นะฮะ ตัวลายไม้ที่เป็น Blackbird Eye สวยๆ อย่างนี้นะครับ แล้วคุณดูสภาพนะ สภาพรถเขาสวยจริงๆนะครับ เบาะน้ำตาลแดง ช่างตัดกับรถสีขาวแบบสุดๆเลยนะฮะพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นสปอร์ตสามก้านแบบทรง เอ เอ็ม จี นะครับสวยๆอย่างนี้multifunction สองฝั่งนะครับปรับเครื่องเสียงนะครับรับโทรศัพท์ปรับเมนูได้นะฮะแล้วก็ตัวนี้ตัวสปอร์ต เอ เอ็ม จี ก็จะมีตัว Paddle Shift นะครับบวกลบให้ซ้ายขวาเรียบร้อยนะครับเป็นแบบปุ่มกด Engine Start เรียบร้อยนะฮะคันนี้แล้วก็ตัว คันนี้เกียร์จะเป็นเกียร์มือนะครับเป็นเกียร์เจ็ด speed เกียร์มือนะครับอยู่ฝั่งขวานี้นะฮะก็ใช้งานง่ายนะครับเป็นแบบรถเบนซ์ยุคใหม่แล้วนะครับผมมาดูกันที่เลขไมล์นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณแสนแปดนะครับมองดูแล้วมันอาจจะเยอะใช่ไหมครับแต่ร้านผมนะครับผมบอกเลยว่าผมการันตีเลขไมล์แท้แน่นอนไม่มีกรอไม่มีกลับให้มันเสียชื่อนะฮะนะถามว่ารถปี สองพันสิบสี่ นะครับมันอายุอานามมันเนี่ยประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ปีแล้วนะครับผมไมล์มือแสนแปดหมื่นโลเนี่ยมันเท่ากับว่าวิ่งปีละประมาณ หมื่นแปดพัน โลเท่านั้นเองนะแล้วถามว่าเยอะไหมมันไม่ได้เยอะเลยนะครับผมนะคุณมาดูสภาพรถคุณมาดูว่ารถเขาซ่อมบำรุงอะไรดีกว่าบางคันนะผมบอกเลยนะไปดูนะ ประวัติ service ไม่มีเช็คประวัติไม่เจอ นะครับเลขไมล์แท้หรือเปล่าคุณมั่นใจไหมนะสำหรับรถการใช้งานที่เป็นรถซีดานไซส์นี้นะผมบอกว่าคุณต้องดูประวัติดีๆนะครับว่าซื้อไปแล้วอย่าซ่อมนะครับซื้อไปแล้วอย่าปวดหัวเอาซื้อไปแล้วมันจบดีกว่านะอ่ะคุณมาดูคอนโซลกลางกันต่อนะครับคอนโซลกลางตัวนี้นะครับเขาให้จอ display มาตรงกลางสวยๆอย่างนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าคันนี้ให้กล้องถอยหลังมาแล้วเรียบร้อยจากโรงงานนะครับนี่เป็นไงมีตัวเซ็นเซอร์กะระยะนะครับแล้วก็มีตัว เส้นกะระยะมาให้คุณเรียบร้อยนะครับหมุนตามพวงมาลัยด้วยนะฮะตัวนี้นะและเพิ่มเติมนะครับตัวนี้ก็ยังมีตัว navigation นะครับที่เป็น map แผนที่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าด้วยความเป็นรถศูนย์นะ map ก็เลยเป็นของประเทศไทยนะฮะตัว ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง โฉม minor change ไฟรวมนะครับก็จะได้ตัว เอ่อ นาฬิกาตรงกลางสวยๆอย่างนี้ดูหรูหราคลาสสิกสุดๆเลยนะครับหน้าจอขาวช่างตัดกับลายไม้สีดำมากๆเลยนะครับเพราะถ้าไม่ใช่ตัว เอ็ม จี นะครับลายไม้จะออกเป็นน้ำตาลแดงๆหน่อยนะครับดูแก่ๆหน่อยอันนี้ดูแบบดูสปอร์ตดูสวยงามหรูหราเข้ากันนะฮะนะตัวแผงวิทยุนะครับอันนี้ก็ยังเป็นสไตล์เดิมของเขาอยู่นะครับแต่ว่าโอเคก็ใช้งานง่ายนะครับสามารถกดเลขโทรศัพท์ตรงนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะฮะ ตัว มาต่อที่ออปชันเพิ่มเติมนะครับนะไม่ว่าจะเป็นตัวม่านหลังนะครับตัวพับหัวหมอนด้านหลังอันนี้ใช้งานได้ครบนะฮะส่วนตัวแอร์นะเป็นแบบปรับออโต้มาแล้วเรียบร้อยนะครับแบ่งแยกสองโซนเรียบร้อยนะฮะแล้วผมบอกเลยนะการันตีเลยนะว่าคันนี้นะครับผมทำแอร์มาจนแบบว่า คุณน่ะหนาวเลยเนี่ยผมเปิด ยี่สิบห้า นะ แอร์หนาวแน่นอนยังไงใช้ยังไงก็หนาวไม่ว่าจะสภาพอากาศแบบไหนนะแอร์คุณหนาวแน่นอนนะครับและด้วยความที่เป็นเกียร์มือนะครับดังนั้นคอนโซลกลางก็เลยจะไม่มีเกียร์จะกลายเป็นที่วางแก้วน้ำแทนนะฮะนะนี่ก็มีที่เก็บเหรียญมีช่องเสียบ ยู เอส บี เออช่องช่องเสียบ สิบสอง โวลต์อะไรให้เรียบร้อยนะฮะตัวโหมดขับนะครับขี่นะครับจะมี Eco Sport Manual ให้เลือกนะครับแล้วก็ตัวอุปกรณ์ Command อยู่ตรงนี้หรือคุณจะมาเลือกปรับที่พวงมาลัยก็ได้เช่นกันนะฮะตัวนี้เป็นที่เก็บของนะครับเปิดอย่างนี้นะมีที่เสียบช่อง ยู เอส บี อยู่ในนี้นะครับผมคันนี้มีการ service เข้าอยู่ประจำนะครับน้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายนะครับดังนั้นเนี่ยคุณใช้ไปเลยนะครับอีกสัก ห้าพัน โลคุณเข้าไปถ่ายเองก็ได้นะครับคันนี้นะไปดูข้างหลังกันนิดนึง รถ Benz E-Class นะครับเป็นรถผู้บริหารเนาะดังนั้นต้องมานั่งข้างหลังนะเพื่อจะได้รู้ว่านั่งสบายหรือเปล่านะครับเนี่ยคุณมาดู legroom นะครับผมนั่งฝั่งขวานะครับเบาะอันนี้ปรับตำแหน่งของผมเลยนะก็จะเหลือ legroom ประมาณนี้นะหนึ่งฝ่ามือเต็มๆอย่างนี้เลยนะครับก็ถือว่าโอเคนั่งได้ไม่อึดอัดนะเนี่ยแล้วก็ผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าตัวเบาะนะครับเขาทำยื่นโค้งมาอย่างนี้เพื่อรับกับตัวน่องนะเพื่อรับให้มันเต็มมากขึ้นนะครับส่วนใครที่แบบกังวลว่าเฮ้ยรถยุโรปแอร์จะไม่ค่อยเย็นนะครับข้างหลังเนี่ยมีแอร์ให้ตั้งกลางไม่พอยังมีให้ที่เสา เสา B นะทั้งสองฝั่งนะครับตัวแอร์นะฮะผมบอกเลยนะว่าแอร์เย็นแน่นอนและตัวหลังเนี่ยสามารถปรับอุณหภูมิปรับแรงลมเองได้ด้วยนะครับไม่ต้องไม่ต้องไปสั่งว่าเอ้ยคนหน้าปรับให้หน่อยซิคนขับ ขับให้หน่อยซิอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นไฮไลท์ของเจ้า Benz E-Class คันนี้เลยคือเจ้า Panoramic Sunroof นะฮะนะเป็นหลังคาแก้วสวยๆอย่างนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่านั่งเดินทางเนี่ยโปร่งโล่งสบายคุณอาจจะเห็นเม็ดฝนโปรยปลายอย่างตอนนี้ที่ผมรีวิวอยู่นะครับว่าเนี่ยเป็นไงเม็ดฝนโปรยปลายสวยๆอย่างนี้นะฮะติดที่กระจกงดงามมากนะครับเขาไม่ต้องกลัวร้อนนะครับเพราะว่าเขามีม่านบังให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นม่านด้านบนหรือม่านด้านข้างนะครับอย่างนี้มีให้ทั้งสองฝั่งมีให้เรียบร้อยนะครับม่านด้านหลังก็มีให้เช่นกันนะดังนั้นคุณไม่ต้องกลัวว่าคันนี้หลังคาแก้วแล้วจะร้อนนะสบายๆเลยไปสำหรับใครดูมาถึงตรงนี้นะครับผมติดฝนไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะฝนโปรยปลายไม่หยุดเลยนะครับแต่คุณได้เห็นเบนซ์สวยๆคันนี้นะครับตากฝนนะฮะดูสวยงดงามนะครับรถเป็นประกายแน่นอนเพราะว่าคันนี้ลงเคลือบแว็กซ์อะไรมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้นะผมบอกเลยนะว่าราคาสุดคุ้มมากๆนะครับกับเทียบกับรายการที่ผมทำมาให้ดูนะว่ารถ maintenance อะไรบ้างนะครับประวัติรถเป็นยังไงนะฮะถึงเลขไมล์เขาอาจจะดูเยอะไปหน่อยนะครับแต่ผมกล้าการันตีว่ารถคันนี้พร้อมใช้งานไปกับคุณแน่นอนนะครับซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับนะจ่ายเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหรือว่าใครอยากจะผ่อนจัดไฟแนนซ์ผมยินดีเช่นกันแล้วเจอกันครับ Autolist รถดีเกรด A ครับบ๊ายบาย